สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูรุ่งอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูรุ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูรุ่งจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้กับสระไอไม้มลายค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะสะกดไปกับครูรุ่งหรือยังคะ สะกดไม่ยากนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปสะกดกันนะคะ ดูคำแรกนะคะกอไอไก คำต่อไปค่ะ คอไอไข่ คำต่อไปนะคะ ตอไอ ไต คำต่อไปค่ะ ถอ ไอ ไถ คำต่อไปนะคะ นอ ไอ ใน บอ ไอ ใบ คำต่อไปค่ะ พอ ไอ ไพและคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ เต้นอ ไอ ไอ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูรุ่งดูด้วยนะคะ และอย่าลืมนำคำเหล่านี้นะคะ ไปจดใส่สมุดให้สวยๆ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อมาส่งครูรุ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับห้องเรียนออนไลน์ by ครูรุ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ